สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามบริษัทที่ดินบอยเศรษฐีนาคราช วันนี้มาเจอกับทิศอึ่งไอ้หนุ่มหน้ามนคนอารมณ์ดีครับ ทิศอึ่งดำดีเศรษฐีนาคราชไม่ใช่ใครยังจำกันได้ไหม หลายๆท่านบอกโอ้โหเบื่อหน้าทิศอึ่งจังเลยอยากจะดูที่ไม่ใช่ได้ดูหน้าไม่เป็นไร ก็เรียกน้ำย่อยกันไปก่อน วอร์มเขาเรียกวอร์มเครื่อง วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีนี่ถนน4เลนเลยมีที่ถมแล้ว3 ไร่ 2 งาน78 ตารางวาเนี่ย ทางเนี่ยแต่ตอนนี้มันรกเพราะว่าฝนมันเพิ่งจะหยุดตกไป ที่ถมแล้วติดถนน4เลนอยู่ที่อำเภอเมือง สุพรรณด้วยราคาค่อนข้างจะสูงหน่อยแต่ว่าถ้าท่านชอบ ท่านทักทายเข้ามา ราคายกแปลงเลยโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนด้วย9 ล้าน คุณพี่เจ้าของพื้นที่ชื่อคุณพี่สายัน ไม่ใช่สายันสัญญานะ คุณพี่สายันนามสกุลไม่ต้องไปพูดถึงเขา <laughs> เนาะ โอ้โห แม่ได้ขอสามชาติท่านนี่ แปลงเนี้ย บอกง่ายๆเลยติดถนนเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 80-90 เมตรน่าจะได้หนึ่งช่วงเสาไฟอ่ะ เนี่ย เห็นไหม รายละเอียดเดี๋ยวที่ดึงจะมาดูแต่เนี้ยเห็นน้ำป่ะฝนตก 4-5 วันติดๆโอ้โหน้ำดีดินดีแปลงเนี้ยผมบอกเลยว่าปลูกบ้านได้ ทำกิจการได้ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมัน เป็น อาคารพาณิชย์ ผมว่าได้เลยนะ หรือจะให้เขาเช่าอ่ะ หลายๆท่านนะครับ ที่เข้ามาชม แล้วก็ต่อรองราคา แล้วก็ <laughs> พอเจ้าของ เขาก็จะโอเคแหละ แต่ว่าก็หายเงียบไปเนาะไม่เป็นไร อยากให้ท่านเข้ามาชมแบบจังๆจริงๆกันดีกว่า ชมก่อนจะตัดสินใจเนาะไม่ใช่ว่า ชมช่องบอยเศรษฐีนาคราชแล้วก็ ต่อรองราคาเลยอันเนี้ย มันก็ไม่ <laughs> อย่าไปพูดถึงไม่เป็นไร นี่เลย เห็นไหมเนี่ยผมแล้วเนี่ย กว้างนะ3 ไร่ 2 งาน78 ตารางวาเนี่ย ราคาอยู่ที่9 ล้านเนี่ย ท่านว่าท่านจะทำอะไรดีก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเนาะ ตอนนี้ยังไม่ดูยังไม่โล่งเดี๋ยวรอให้คุณพี่เขาหาผู้รับเหมาเข้ามาตัดหญ้าผมว่าโล่งสวยเลยละ เอาง่ายๆถ้าท่านเข้ามาชมจับจองเป็นเจ้าของนี่เดี๋ยว ผมจะตัดหญ้าให้เลยดีกว่า3 ไร่เกือบ4 ไร่เนี่ยโอ้โหผมว่าผมไหว จะหาคนงานให้ ท่านไม่ต้องจ่ายเลยดีกว่าเอาไหม ให้ท่านมาชมให้มาจองกันนะ บางคนบอกให้ตัดหญ้ากันก่อน <laughs> ค่าใช้จ่ายมันมีนะครับแปลงเนี้ย ทำถนนทางเข้าไว้เรียบร้อย เสาไฟเนี่ย เสาไฟกว่าๆนะตีสัก8-90 เมตรอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ไกลจากตัวเมืองสุพรรณนะตัวเมืองสุพรรณเนี่ยประมาณสัก2 3 4 กิโล 3-4 กิโลเอง เนาะ อยู่ใกล้ๆกับ สะพานอะไรเนี่ยข้าม ถ้าออกไป หันหน้าออกจากที่ วิ่งขวาไปเลี้ยวซ้ายไปดอนเจดีย์ได้ เลี้ยวขวาไปดอนเจดีย์ถ้าเลี้ยวซ้ายไปเส้นนี้ ไปอู่ทองนะเขาเรียก เส้นเลี่ยงเมือง น่าจะ357นะเส้นเนี้ย เพราะว่าเราไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้ดู อะไรนะ GPS อยู่ <laughs> อ้าวเดี๋ยวไปดูรายละเอียดลึกๆกันดีกว่าไป ดูส่วนหนึ่งของพื้นที่3 ไร่ 2 งาน 78 ตารางวา เนี่ยรถลาเยอะแยะเนี่ยผมบอกเลยว่าปลูกที่พักอาศัยได้ ทำปั๊มน้ำมันเล็กๆเขาเรียกปั๊มน้ำมันอะไรขนาดกลางเนาะเพราะว่า ไปนี่ก็10 กว่ากิโลจะถึงปั๊มน้ำมัน เป็นปั๊ม โอ้เส้นนี้ไม่มีปีเส้นดอน นู่นเลยเข้าไปอู่ทองเลย แล้วไปดอนเจดีย์ก็ประมาณ10 กว่ากิโลถึงมีปั๊มเนาะ ผมว่าเหมาะเลย หรือท่านจะทำกิจการด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอู่ซ่อมรถ เป็น ร้านค้าร้านขาย เอาเถอะนะ เนาะให้ท่านชอบให้ท่านชมและชอบโอ้โหผมว่าท่านจะมีความคิดดีๆกว่าผมอีก ฝนตกมาไม่ใช่น้ำท่วมนะละแวกนี้น้ำไม่ท่วมส่วนมากเขาจะทำนากันในเกี่ยวไปแล้วแล้วก็เหลืออีกหน่อยยังไม่ได้เกี่ยวฝนตกมา 4-5 วันติดๆอันโน้นจะเป็นถนนทางเข้าไปในหมู่บ้านอีกแล้วก็จะเป็นคลองชลประทาน ถ้าท่านมาปลูกนี่มีกล้วยมีมะม่วงมีผักยา โอ้แต่มันรกไปหน่อยเนาะเดี๋ยวรอให้ท่านมาชมแล้วก็จับจองเป็นเจ้าของเดี๋ยวที่อื่นจัดการให้เรียบร้อยดีกว่า อันนี้ถมทางเข้าให้เรียบร้อยนะ ลึกเข้าไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก80 เมตรน่าจะได้ โอ้โหเป็นแปลงที่สวยเลยอันนี้ใครมานั่งทำไมอ่ะอ๋อเขาเลี้ยงวัวอันนี้ เที่ยงแล้วเอาวัวเข้าร่ม มันร้อนมัน ก็หากินน้ำในนี้หญ้าโอ้หญ้าอ่อนๆเลยเนาะแต่ที่ดื่มไม่ได้กินหญ้าอ่อนนะตอนนี้กินข้าวครับกินข้าว <laughs> ดูผมว่า4 เลน เส้นเลี่ยงเมือง สุพรรณอู่ทอง เส้น357 357น่าจะได้ ด้านฝั่งตรงข้ามจะเป็นบึง หรือท่านใดอยากจะเข้ามาชม ด้วยตาท่านเอง เข้ามาชมได้เลย ที่อื่นไม่ปิดกั้นเพราะราคาเนี้ยเป็นราคาของคุณพี่สายันครับ9 ล้าน จบเลย ไฟสองทางมีเนี่ยเสาไฟสองทางเห็นไหม เนี่ยดู ผมว่าเป็นแปลงที่สวยให้เขาเช่าก็ได้ หรือจะเก็บซื้อเก็บไว้เพราะว่าต่อไปอนาคตต่อไปเนี่ยแปลงเนี้ยผมว่า จะไปได้ไกลเอาง่ายๆเลยจะไปได้ไกล เนาะ อันนี้ผมไม่กล้าเดินไปเพราะวัวมัน ไม่ค่อยถูกกันกับผม ทีแรกว่าจะไปคุยกับคุณพี่เขาที่นั่งเลี้ยงวัวอยู่เนี่ย ไม่เป็นไร อันนี้ทางเข้า เฉพาะดินเนี่ยถมไปก็หลายแสนแล้วนะน่าจะ คุณพี่บอกเป็นล้านอ่ะถมไปเป็นล้านอ่ะ นี่รอยก็ถมไปทางเข้า ออกสะดวกสบายถ้าไม่ต้องมาถมใหม่เลยเพียงแต่ตัดปรับปรุงตัดหญ้าปลูกไม้เขาเรียกอะไรไม้ล้อมต้นใหญ่ๆเลย เป็นที่พักผ่อนปลูกบ้าน นี่มะม่วงอีกต้นหนึ่งเนี่ยนะ โอ้โหดูขนาดหญ้ายังงามขนาดนี้ถ้าท่านปลูกพืชผักสวนครัวปลูกไม้ผลไม้เศรษฐกิจผมว่า มันน่าจะโตเร็ว เพราะน้ำอย่างนี้น้ำไม่ขาด ก็วันนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆเพราะว่าผ่านมาก็เลยมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมชมเพราะว่า หนึ่งเลย มีคนสนใจโทรมา แล้วก็ต่อรองเลยยังไม่ได้มาดูที่และต่อรองไว้ก่อน ยังไงก็ต่อรองไว้ก่อนว่างั้น แถวบ้านผมก็เรียกว่าอะไรนะ นั่นแหละอย่าไปพูดถึงเลย <laughs> มาชมก่อน เนาะ ถูกใจค่อยว่ากัน โอ้รถเยอะนะ เป็นเส้นเลี่ยงเมือง ออกไปนี่ปุ๊บเลี้ยวขวาก็เข้าตัวเมืองประมาณสัก4 กิโล ใครจะมาชมก็นัดกันที่นี่เลย วัดป่าเลไลมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโต วัดป่าเลไล ผมว่า สวยๆเลย เดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในหน่อยเนาะไป ไม่คุยแล้วทีแรกจะคุยไม่คุยแล้วเนาะ เดี๋ยว ใส่เสื้อ แต่สีไม่สดหรอกเสื้อก็ โอเคแต่ว่าเราไม่มันไม่คุ้นกลิ่นไง เห็นไหมดินถมแล้ว สูงระดับเดียวกับถนนเลยนะ แล้วก็ยังฝังท่อเขาเรียกอะไรท่อไว้ ระบายน้ำไม่ต้องกลัวเลย พื้นที่ด้านนอกเนี่ยเป็นที่ของหลวงโอเคเราจะอยู่ตรงเสาไฟนี่เลย อันนี้เราสามารถเปิดร้านอาหารโอ้โหเนาะใครมีฝีมือดีๆเปิดร้านอาหาร เอารถจอด ได้20-30 คันน่ะโน่นเขตเรา เสาไฟต้นโน้นโน่นโน่นต้นโน้นโน่น สูงกว่าพื้นที่ข้างเคียงนะเป็นเมตร ด้านหลังเป็นทุ่งนาเขาเรียกว่าทำอะไรนะ แบบแหล่งท่องเที่ยวเปิดร้านกาแฟเปิดร้านอาหารแล้วก็ให้คนมาปักหมุดผมว่าสวยเลยละแปลงเนี้ย ราคา9 ล้านเนี่ยให้ท่านมาชมก่อนจะตัดสินใจเนาะ โอ้มันรก เดี๋ยวถ้าไม่รกนะคุณพี่ก็หาคนมาตัดหญ้าให้เดี๋ยวผมจะเดินลุยเต็มที่เลย ง่ายๆเลยด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก80 กว่าเมตร90 เมตรลึกเข้าไปในประมาณสัก80 เมตรเกือบจะเป็นจัตุรัสเลยอ่ะ3 ไร่ 2 งาน78 ตารางวาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนัดหมายล่วงหน้าสัก1 วันลืมบอกเบอร์โทรของทิศอึ่ง 0613108892 ย้ำ 0613108892 92 หรือจะสอบถามรายละเอียดกับคุณพี่สายัน 0898129108 แต่คุณพี่ก็ทำงานก็อาจจะมาไม่ได้ สอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้ เดี๋ยวที่ดึงจะมารับ ท่านเอง นัดหมายล่วงหน้าสักหนึ่งวันนัดกันที่วัดป่าเลไลเนาะวัดใหญ่ในอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี มากราบไหว้ขอพรก็เป็นลูกหลานเป็นสิริมงคลแก่ท่านผู้ชม เนาะแล้วก็เข้ามาชมกัน สุดท้ายนี้นะครับที่ดื่มไม่มีอะไรมาฝากก็เอาที่ที่สวย ราคา พอไปได้ แล้วก็ทำเลดีทำเลทอง อยู่ติดถนน4 เลนเนี่ย3 ไร่ 2 งาน78 ตารางวาเนี่ย ราคาอยู่ที่9 ล้านเนี่ย มาฝากท่านผู้ชมไว้ก่อน ก็ก่อนจะจากกัน จากกันในคลิปนี้นะไม่จะจากไปเลยนะ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขมีความเจริญในหน้าที่การงานทุกด้านเลยไม่เจ็บไม่ป่วย ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีเงินทอง ร้อยล้านพันล้านแล้วก็เข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกัน อย่าลืมวันนี้ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ สักคนละใบสองใบนะครับ เผื่อจะได้รางวัลใหญ่ๆแล้วก็มาจับจองยังมีอีกหลายแปลงนะครับหลายหลายแปลงหลายๆจังหวัดที่ทางทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชนะครับวาไรตี้ที่ดิน ระดับต้นๆของ ประเทศเลย ว่างั้นเลย ก็ยังมีหลายแปลงไม่ว่าจะเป็น สุพรรณบุรีอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทกาญจนบุรี ทางเป็นภาคอีสานก็เป็น อุบลอุดร สระแก้วโอ้โห จะเป็นนครสวรรค์ ก็มี เชียงใหม่ก็มาโอ้โหมีกันเยอะก็สำหรับนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตาม เดี๋ยวแอบส่องก่อน <laughs> บ๊ายบายไปแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ